ถึงเมืองไทยนะคะเกาะสมุยมีเยอะ
อ่า ที่เนี่ย ตรงเนี้ย สวัสดีครับ
เนี่ยที่ยกขึ้นมาถ่ายเนี่ย
สวัสดีครับอ่า เอฟซี
เพราะเป็นต้นมะพร้าวนี่เอง
วันนี้เราเรากำลังจะเดินทางต่อไป
พอเราขึ้นถ่ายเกาะข้างเคียงก็ขึ้นถ่าย
สองสองช่องกำลังตีกันค่ะ
อ่า
มันเป็นอย่างนี้อ้าวต้นมะพร้าวเขาก็บอกต้นมะพร้าวอีกนั่น
มีต้นมะพร้าวเยอะแยะนะครับ นึกถึงเกาะสมุย นะครับนึกถึงเกาะสมุย
เห็นไหม
ที่เกาะสมุยผมเคยไปนอนค้าง
นั่นแหละโรงแรมนี้สวย
นี
อ่า
่
ที่เกาะสมุยเนี่ย
bye bye
เรา
bye bye ครับ
เราจะได้ได้พบกีฬาชนิดหนึ่ง
ครับ
กีฬาชนวัว
bye bye
นะครับ กีฬาชนวัว
ไม่ใช่เกาะสมุยนี่มันไมอามี
แล้วเขาเลี้ยง เขาเลี้ยงวัวเยอะ
่ นะคะ
นะครับ
นี่โรงแรมสวย โอ้ นี่เป็นทิวมะพร้าวทิวมะพร้าว
นี่ต้นไอ้นี่เป็น เป็น
มันมะพร้าวนะเนี่ย
อ่า เป็นปาล์มชนิดหนึ่งนะครับ แต่นี่สงสัยจะเป็น เป็นปาล์มของ
เนอะ
ไม่ใช่ปาล์มของ
ริมริมติดเรานี่เป็นมะพร้าวใช่ไหม
ของฟลอริดาบ้างเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมมน
หมังกะลอก
ไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่หาง
ใช่
ไหมอ๋อ
กระรอก
ฮะ
อันไหน
อ่ะคล้าย
เนี่ย
มันเป็นพวกอินทผลัม
มากแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูละ
อ่า มันคล้ายอินทผลัม
อินทผลัมประดับ
หน้าตาเหมือน
มันอาจจะเป็นอินทผลัมก็ได้
ก็แบบที่เม็กซิโกไง
อืมอืม
อินทผลัมประดับลุงเขาเรียก
อ่า
โอ้เหมือนมาก
โอ้ดูจันผาต้นนั้นดิ
สวยงามมากเลยค่ะ
งามจังเลย
อ๋อนะกลาง
จันผานี่จัน
กลางถนนใช่ไหม
นั่นน่ะต้นใหญ่อะสวยจัง
มาจันผานี่ที่ชื่นชอบนะคะ ที่นางงามน้อยท่านชื่นชอบจันผาไทยท่านแล้วนะ
อ่า พี่น้อยสน
เดี๋ยวเขาขอดูตัวหนูแล้วหนูไม่ยอมนะ
อ้าหนูไม่ยอมนะคะ ต้องเอาสินสอดมาเยอะๆหน่อย
<laughs>
อาจจะได้รับพิจารณานะคะ
เออ รู้สึกชื่อออก YouTube บ่อย
เรียกเรียกค่าลิขสิทธิ์
นี่แหละค่ะ
อืม
คนงามนี่เขาก็แหมมี
ข้างหลังไม่ที่จอดที่ไหน
คนชื่นชอบพูดถึงบ่อยนะคะ งามน้ำใจใช่ใบหน้านะคะ ฟังต่ออีกนิดนึงพี่น้อย
นั่น แย่ไปอีกแย่ไปอีก
นั่น
ยิ่งหนักเข้าไปอีกโต้
งามน้ำใจนะคะ
ตอนแรกใจชื้นหน่อยนะ
พอ พอใช่
งามนะ
พอบอกว่าใช่ใบหน้านี่โอ้
ใบหน้านี่จบเลย <laughs>
แย่ไปอีก
หนักเข้าไปอีก
งามน้ำใจนี่แหม
อ่ะก็ก็เป็นความ
อยู่ได้นานนะคะ
เป็นความ
ต้องการน้ำใจและใบหน้า
เออ
อ่า คลึกครื้นของทีม
เออ
ไม่ใช่น้ำ
ทีม ทีมนี้นะครับ รู้สึกว่า
ก็นั่นน่ะต้องเป็นอพาร์ตเมนต์น่ะ
อ่าทุกคนเข้ามานี่อารมณ์ดี
เนี่ยคนมาพักใช่ไหม
สวยงามม
มาก
เอาเรือ
าก
นะครับ
มาจอด
ค่ะโอ้
อารมณ์ดี
นี่พลับ
นี่
มาก
พลึงสี
นี่
อ่า
ในประตูอันนี้โอเคไหม
สีทองเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สี
อะไร
สีม่วงม่วง
ทองสีแดงเขาเรียกพลับพลึงแดง
นี่กำลังจะข้ามถนนมานะคะ
อันนี้กล้ามพอใช้ได้นะเนี่ย
เป็นที่เป็นที่สนใจของสาวๆที่รถนี้นะคะ
เนี่ยเนี่ย
นี่นะคะ โอ้โห สวยงามมากค่ะ <laughs> สวยงามมากค่ะถนนสวยงามมาก
ตูดไม่บิดคนนี้ใช้ได้
ใช้ได้เลยนะ อ่า
ตุ้ยเล็ง
ลักษณะ
เหลือ
ไว้
ลักษณะถูกต้องนะ
ไหน
นั่นไง
เออ
ขวา
นี่ทางนี้จะ
ตาสั้น
มือ
เริ่ม
ไม่เห็น
ทางเราจะเดินทางต่อไปแล้วนะคะ
ตาสั้นไม่เห็นอีก
ตรงนี้คือทางเริ่มเริ่มเป็นทางออกจากไมอามี่แล้วนะคะ
ไม่เห็นอ๋อรถบังไปอีก
โต้ออกเลยใช่ไหม
เราจะเดิน
ครับผม
อ๋อไปไป
ทางต่อไปแล้ว
ไปเมืองอะไรนะ
คีเวส
คีเวส
ไปเมืองลูกกุญแจอ่ะจำไว้
อ่าไป อ่า ไปเมืองคีเวส
กุญเอ่อกุญแจตะวันตก
อ๋อ
เออ
ไปเมืองกุญแจตะวันตก ชื่อภาษาไทยนะครับ
เออเออแต่ก็เรียกไปได้นะคะช่องข้างเคียง
อ่าโดย โดยอ่า อ่า อ่า ผู้ชำนาญการ
เพราะว่าเพราะว่าตัวเมืองมันเป็นรูปร่างเหมือนกุญแจอ่า
ผู้เชี่ยวชาญ อ่า อ่าครับ
เออ
โดยผู้เชี่ยวชาญของ เอ่อกรมวิชาการนะครับเนี่ย
จากประเทศไทย จากประเทศไทยโดยเฉพาะนะคะ
อ่า เอ๊ะเชี่ยวชาญพิเศษหรือยังยังนะ
ยัง
ยังเชี่ยวชาญนะได้สายสะพายสายหนึ่งนะ
เกษียณไปก่อนสายหนึ่ง
อ๋อไม่อยู่ให้ ไม่อยู่ให้ได้สายสองล่ะ
เกือบแล้วทำงานอยู่ตอนนี้
เออก็ไม่ให้อยู่ดิมันแก่ไปก่อน
ร้านได้แล้วไม่เป็นไร
เออหลานได้แล้ว
อ่า
น้องมนเขาได้สายสอง
อ่า
โอ้โห ยอดเลยยินดีด้วยนะคะ
อ๋อ นั่นแหละ
ไม่น่าว่าสาวสวยระดับมนจะได้ขนาดนั้นยินดี
เห็นไหมรู้สึกไหม รู้สึกไหมตอน
น้องค่ะน้อง
ด้วยค่ะ
ตอน
น้องน้องของมน
น้องเหรอคะไม่ใช่หลานน้องเนาะ
ตอนตอนเราเราทำงานเนี่ยนะ จะได้สายอะไรก็ตามได้ค่าวิชาการ
อืม
พันไอ้หมื่นเก้าใช่ไหมสายหนึ่งเนี่ย
สายสายฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าสายหนึ่งเนี่ยหมื่นเก้าโอ้โหค่าวิชาการ
นี่เราเลี้ยว
แต่พอปลดเกษียณ
เราเลี้ยวซ้
หมื่นเก้า
ปุ๊บหมื่นเก้า
าย
ร้อยนะไม่ใช่หมื่นไม่ใช่หมื่นเก้า
หายไปเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
พันนะหมื่นเก้าร้อย
ห้าหมื่นเอาเก้าหมื่นเก้าร้อยเหรอ
ซ้ายขึ้นสะพาน
หมื่นเก้าร้อย
อ่า หมื่นหมื่นเก้าร้อย
น
พอปลดเกี่ษียณปุ๊บ
เราจะข้าม
หายไปเลย
หายไปเลย
สะพานไปแล
โอ้โห้
ว
ทำให้เรา
เราจะข้ามสะพานไป
ไม่หรอกหนู
เฮ้ย
แล้วเราจะ
ทำโอ้
พี่
bye
กว่าจะ
น้อยหมื่นหมื่นเก้า
bye
คะยั้นคะยอให้
หมื่น
bye
ทำได้
เก้าร้อยนี่
bye ไมอา
หายไป
อ่าหา
มี่แล้วนะคะ
เลย
คูณสองยัง โอ้โหนี่สวยมากนะครับเนี่ย
เราจะ bye bye ในไมอามี่แล้ว
สวยมากดูนะครับดูนะครับโอ้
นี่สวยสวย
ยสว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 ย
นี่ถ่ายคนละข้างกับบ้านโนอันนี้
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ยสวย
เออ
มาฝั่งนู้นแล้วลง
ใช่
อ่าเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ใช่
ตรงเนี้ยสวย
นะครับนี่สวยนะครับสวยสวย
เราจะ bye bye ไมอามี่แล้วโอ้
โอ
ไป
ฝั่
้
ทาง
งโน้นน่ะเกาะเกาะดาราใช่ไหม
อ่าที่อาเกาะดาราเห็นตู้บอก
ไอ้นี่มันไอ้นี่มัน
เพื่อเราจะเดินทางต่อ
ใช่
ดาวเทาตะวันอะไรดาวเทา
ไปคีเว ส
โอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยสวยโอ้โห
เป็นดาวเทาหรือเปล่าเนี่ย
นี่เลย
ก็คง
บ้านดาราอยู่แถวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่บ้านดารา
ชี้ชี้ไปแล้วเมื่อกี้ดูแล้ว
ทาง ทางฟาก ตรงโน้นนะครับเป็นบ้านดาราอยู่
ดาราฮอลลี
นะครับ
นี
วูดเท่านั้น่แหละ
นี่คือธงอเมริกาขอถ่ายธงอเมริกาหน่อย
ดาราไม่ใช่ดาราธรรมดานะครับ เป็นดาราระดับฮอลลีวูดมีเรือยอชต์
นี่ธงอเมริกา
แต่แต่ละท่านแต่ละท่านก็จะมีเรือยอชต์เพราะผมถามสงสัยว่าเอาเรือยอชต์ไปทำอะไร เอาเรือยอชต์ไปนั่งเล่นไพ่ใช่ไหม
เขาล่อง ร้องรำทำเพลง
เหรอ โอ้เพอเผลอก็ เอาละครับก็พอแค่นี้ละ เอามาดูทางนี้บ้าง
ทำไมอ่ะจะรีบลงไปถึงไหน
ไม่ได้ลงมาดูทางนี้บ้าง
อ๋อเห็นกล้องนี้มาทางนี้จะมามั่งเอาเอางั้นเลย
อ่า
นี่เดี๋ยวเราจะเตรียมขึ้นสะพานแล้วนะคะ
แต่ แต่พวกนี้พวกดารานี่เขามีเงินมหาศาลนะดาราฮอลลีวูดเนี่ย สามารถซื้อเรือมาแล้วก็มีมี คนขับด้วยแถม
ดาราไทยยังมาเลยเอ้ย
อืม
ใครใคร
เยอะแยะ
มาซื้อมาซื้อเกาะ
สวยงามมาก
ดาราไทยอ่ะบางคนรวยไม่รู้จะเท่าไหร่
ที่ มาซื้อเกาะที่นี่เหรอ
ใช่
สวยงามมากค่ะ
ไอ้นั่นก็มีอยู่ที่นี่ไอ้วูดดี้อ่ะ
เหรอ
อืม
ไอ้วูดดี้มันเป็นพิธีกรซึ่งร่ำรวยพวกนี้
อืมมันมีมีเกาะส่วนตัว
เหมือนอย่างไอ้เจ้าอะไรนะ ไอ้เจ้าอะไรนะที่ดังๆแล้วติดคุกอ่ะ
นี่โอ้ตายบัง
เออ สรยุทธ์อ่ะมันรวยมากนะ
แซมก็มีที่เนี่ยไมอามี่
อืม
อืม
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือ
แล้วก็
โอ้เราไปพูดชื่อสรยุทธ์นี่ ผิดเลยนะเนี่ย ขอโทษขอโทษนะสรยุทธ์นะไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่รู้ว่ารวยมากชื่นชื่นชมชื่นชม ก็หลังจาก หลังจากอ่าได้ออกจาก ที่ขังแล้วก็ มาทำตัว ประพฤติตัวเป็นคนดี อ่าไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร น่ะ แต่ชื่นชมชื่นชม เราก็เป็นแฟนคลับของ
เออนั่นแหละถ่ายฝั่งนี้
สรยุทธ์คนหนึ่งเหมือนกัน
In two miles,
เออเรา พูดเรื่องอื่นดี
continue onto I three
โอ้นู่นนู่น
กว่า
ninety-five West.
นู่น นั่นแหละแค่นี้แค่ฝั่งนี้พอ
เราอยากพูดเรื่องอื่น
เมื่อวานเกาะฝั่งนี้ถ่ายแล้ว
Norwegian อะไร
มันไม่ได้ถ่ายวิดีโอนั่นนะ
ไม่ใช่ก่อน Norwegian นะไม่ใช่นะ
อ้าว
นี่ป้าย
พวกเรือสำราญนี่จะเข้ามาจอดรั่บคนอยู่นี่
ป้ายอยู่นี
เหรอ
ใช่เรือสำราญ
โดยสาร
นอร์วีเจียนนี่เมื่อวานผ่านนะจำได้
เรือสำราญใหญ่ๆฮะ
มาจอดที่นี่เหรอ
เพราะเวลาเราถ่ายอย่างเงี้ยมันมันปุ๊บปุ๊บ
ใช่แล้วก็
แล้วก็พาคนไปเที่ยว
ปุ๊บปุ๊บ
อ่า
ไม่ดีวิดีโอพูดถึงวิดีโอนั่นแหละ
ท่องทะเลใช่ไหม
วิดีโอนั่นแหละ
ไปท่อง
มันก็ถ่ายสั้นๆ
มหาสมุทร
ทั่วโลกไปยุโรปไป
เอาวันนี้อะเมื่อวาน
阿拉斯加พวกนี้
อ่าไป เอเชียไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าพี่เคยไปเรือสำราญไปคัสตอมอ่ะ แล้วก็กลางคืนเขาก็เล่นไพ่กันเนาะ
ใช่
เปิดบ่อน
ก็มีคาสิโนอะไรเรียบร้อย
อ่ามีคาสิโนเลยสิ
อืม
อ่าใครจะไปเล่นก็เล่น เฮ้ยแต่ตกกลางวันไม่เห็นมีคนเลยพอตกกลางคืนมีเรือมาจอดละมั้งเขาก็มาเล่นกัน
ก็เหมือนข้างบ้านเราไง กลางวันไม่มีรถเลยก็คือรถจอดเต็มอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อ่าโอ้ยน่ะเขาเล่นสนุก
โอ้ย
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นวิดีโอนะ
อ่า
มันมันถ้ามันโดนเสาโดนอะไรมันก็จะปึ๊บ
นะครับโอ้เนี่ยเมืองเนี่ยฮะ
เนี่ย
เมือง
ปึ๊บ
สวย
เนี่ย
ปึ๊บปึ๊บ
มาก
ไมอามี่นะเนี่ยไมอามี่นะ
ทางนี้มีเรือ
เราก็ ก็พาเพื่อนๆได้มาเที่ยวกัน
อ่า
นะครับอันนี้ไมอามี่คลิปสามนะครับตอนสำหรับเช้านี้นะครับคลิปสามแต่ว่า
อ่ามาทางหน้ากันนะคะ ดูบ้านเมืองเขา
ถ้า อ่ารู้สึกว่า
ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปนะคะ
อ่า อ่า ซิมการ์ด จะหมด
สีส้มๆเนี่ยเป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ
จะหมดจะหมดอะไรนะเขาเรียกหมดโปรโมชั่นแล้วมั้ง
ส้มๆเหลืองๆ
ก็เลย
เออ มันคืออะไรก็
ฟ้า
เลย
ไม่รู้นะ
เลยถ่ายไม่ได้
แล้วอย่างคุณลุงเติมเงินได้ไหมล่ะของคุณลุง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เติมเงิน
เดี๋ยวโต้ซื้อใหม่
ต้องซื้อใหม่เลย
เจ็ดวัน
มาต้อยแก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 เอาใหม่เลย
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน พอมีเวลาอีกสิบวันน่ะ
สิบวันที่ไหนพ่อ
เอ้าเหรอ
จะอยู่ต่อเหรอ
เอาเจ็ดวันเจ็ดวัน
อืม
ไม่แน่นะ ถ้าถูก
ใช่
ขอ
หวยอ่ะ
เวลา
Use the left
ซื้อหรือยัง
สามนาท
อย่าง
continue onto I three ninety-five West.
ี
โอ้โหสวยมากนะครับดูสิ
บอกให้พี่ตรงไปตรงมา
สวยมากตึก
อ้าวไปถึงไหนแล้ว
ตึกสวยนะเอ่อ ถ้าเราได้มาอยู่ในนี้เราคงอึดอัดแย่เลย
<laughs>
เพราะว่าโอ้โหมันตึกสูงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ถ้าเราไป
ขนาดเราไปพักเรายังไปพัก
ถ้าเราถ้าเราไปอยู่ชั้นบนสุดแล้วเราจะทำอะไร
นอกเมืองเลยเมื่อคืนนี้ เรายังไปพักนอกเมืองเลยเมื่อคืนนี้
นะครับทางด้านทางด้านนี้ด้านถนนทางด้านซ้ายนี่เดี๋ยวดูทางด้านขวาบ้าง มันก็ มันก็แน่นจีมๆพอๆกันนะโอ้โหเห็นแต่
เมืองเขาใหญ่
เห็นแต่หัวคุณยายเนี่ย
อ้าวหมูจะเอาไปตั้งที่ไม่มี หัวยาย
In one point five miles,
สิจ๊ะ
continue onto State Road eight
<laughs>
นี
thirty-six West.
่เขาจะออกจากนอกเมืองแล้วนี่ทางนี้ดีเพราะเขาจะออกนอกเมืองแล้วกำลังมีการก่อสร้างอีกเยอะแยะนะเนี่ย
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ดูแล้ว
การเจริญเขายังไม่หยุดยั้งเลยนะเนี่ยเมืองเนี้ย
นะครับ อ้าวเกินเวลาเลย
เนี่ยเขายังไม่หยุดยั้งความเจริญ
เนี่ยกำลังก่อสร้างอีกมากมายมหาศาลเนี่ย
กำลังก่อสร้างนะคะ
นะครับกำลังก่อสร้าง
Yeah, I know.
อีก แล้วแล้วจะเอาที่ที่ไหนไปทำวะเนี่ย
ที่เขากว้างนี่ไง
หายใจให้คอกันไม่ออกนะเนี่ย
ไม่รู้กี่ชั้นเนี่ย เขาจะทำเพิ่มอีกไม่รู้กี่ชั้นถนนว่า ว่าตรงนี้ตาลาย
เอ๊
อ้าวนี่ทั้งมีเสาเหมือนบ้านเราแล้ว
แสดงว่า แสดงว่า
Stay in the right two lanes.
นี่อ่ะเขากำลังสร้าง
แสดงว่าวิศวกรที่เนี่ยต้องเก่งมาก
ไม่รู้ถนนกี่ชั้นเนี่ย
ต้องเก่งมากเพราะว่า
ตรงส่วนนี้กำลังสร้าง
เอ่อ ที่กรุงเทพเนี่ยพอสร้างปุ๊บ
นี่เอาเขาลอดรถไฟข้างล่างเป็นรถไฟ
มันก็จะทรุด จะทรุด เขากลัวแผ่นดินทรุด
ข้างล่างเป็นรถไฟ ข้ามรถไฟ
อ้าวขอขอ ขออนุญาตนะครับ ขอลงคลิปถามแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
นี่เราจะไปทางทาง
ฝากช่อง ฝากช่องค้ำคูณ
ทางเวสที่ทางใต้ใช่ไหม
หนึ่งเก้าสี่ช่องชวลาแม่กระต้อย
เราจะไปทางใต้แล้วนะคะ
อ่าด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด
รถของเราจะ ขึ้น
ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ
ขึ้นสะพานสูงเราไปทางใต้
สวัสดีครับ